สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นรายวิชาของประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ รายวิชาประวัติศาสตร์นั้นเราเรียนเก็บคะแนนระหว่างเรียนไปครบแล้วนะครับ เจ็ดสิบ คะแนนด้วยกันนะ วันนี้นะครับก็จะเป็นการทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ซึ่งเป็นแบบทดสอบ สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยในคราวที่แล้วนะครับครูได้ทดสอบนะการเปรียบเทียบและก็การใช้ศักราชนะครับ ของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะ สิบ ข้อด้วยกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราเฉลยเสร็จเราก็ไป ทำความเข้าใจหรือทบทวนนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คือเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะครับ วันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปในสมุดในคราวที่แล้วที่ทำนะครับ แล้วก็ดูที่ ดูว่าคำตอบที่นักเรียนตอบนั้นถูกต้องไหมนะครับ การเป็นแบบทดสอบนะครับที่เลือกตอบนะก็ต้องเลือกข้อที่ถูกที่สุดนะครับ เพียงแค่ข้อเดียวนะก็เป็นแบบทดสอบ ซึ่งปลายภาคเราก็จะทำกันนะครับ แบบทดสอบนี้ครูขอเตือนเลย อาจจะมีในแบบทดสอบ ปลายภาคนะครับ ข้อสองข้อแน่นอน หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นักเรียนทำความเข้าใจไว้นะครับ ถ้านักเรียนทำถูกหมดแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้ว ในการเรียน ของวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นป .สาม นะครับ ไม่ต้องโกงตัวเองนะข้อไหนผิดก็เราก็ได้จำไว้นะ ว่าข้อนี้เราตอบผิดนะครับต่อไปได้ตอบถูกนะ ดูต่อเลยครับนะ ข้อแรกนะเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับตรงกับปีคริสตศักราชใด ก็เอาอะไรครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับลบกับห้าร้อยสี่สิบสามก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คำตอบคือข้อขอไข่นั่นเอง นะครับเนี่ยวิธีการคิดนะครับจากพศเป็นคศก็นำห้าร้อยสี่สิบสามนั้นไปลบพศ นะครับข้อหนึ่งตอบข้อขอไข่ครับข้อสอง ใครมีอายุน้อยที่สุด อ่าครูบอกแล้วมันเป็นคศกับพศใช่ไหมเราเปลี่ยนพศให้เป็นคศทั้งหมดเลย ก็ดูว่าใครมีเลขอะไรฮะคศที่มากที่สุดก็อายุน้อยที่สุด นะครับคำตอบคือ แก้มครับนะหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้านะ ส่วนจอยกับมดนะ อะไรครับ อายุเท่ากันส่วนฝ้ายโหนี่น่าจะเป็นมัมมี่แล้วนะฮะ <laughs> อายุเป็นพันปีแล้ว นะ ตอบข้อกอไก่นะครับ ข้อสอง ตามทันไหมฮะ ต่อไปข้อสามครับคุณแม่เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดนะครับปัจจุบันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณแม่มีอายุเท่าไหร่อันนี้เราต้องคิดสองตลบนะครับ อ่ะอันนี้ครูบอกเครื่องหมายผิดนะครับก็คือเอาคศบวกต้องเป็นบวกนะครับ ขอโทษที นะ เป็นบวกกับห้าร้อยสี่สิบสามกลายเป็นห้าร้อย นะครับกลายเป็นสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วเราก็เอาสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นั้นลบกับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็กลายเป็นสามสิบสามปีอันนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ นะ ขอไข่ สามสิบสามปีแสดงว่าคุณแม่เรามีอายุสามสิบสามปีนะครับ อ่ะต่อไปครับอ๋อเกินเกิน ข้อสี่ ศักราชใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก อันนี้ตอบง่ายมากครับเพราะว่าพุทธศักราชนั้นเกิดขึ้นหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานใช่ไหมครับคริส คริสต์ศักราชก็พระเยซูประสูตินะฮิตเลาะก็คือนบีมุฮัมมัดอพยพนะ สิ่งเหล่านี้นะครับ พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะมาก่อนนะครับเพราะว่า พุทธศักราชนั้นมีอายุมากกว่าคริสต์ศักราชเท่าไหร่ฮะห้าร้อยสี่สิบสามปีนะครับส่วนมีอายุมากกว่าคริสต์ศักราชต้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีด้วยกันส่วนคริสต์ศักราชก็มาเป็นอันดับที่สองนะครับ ก็มีอายุห่างจากคริสต์ศักราช หกร้อยยี่สิบสอง ปีนะครับ ก็ถือว่าไล่ลำดับเลยพุทธศักราชคริสต์ศักราชแล้วก็ฮิตเลาะศักราชนะครับ ศักราช ศักราชใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกก็ตอบว่าพุทธศักราชนะครับนี้ตอบกอไก่นะครับข้อห้าครับในหลวงของเรานะฮะรัชกาลที่สิบนั้น สมเด็จนะ เสด็จพระราชสมภพนะก็คือเกิดนั่นเองนะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับตรงกับปีคริสต์ศักราชใดอันนี้นะตอบ นะสองสี่เจ็ด สองสี่เก้าห้าลบห้าร้อยสิบสามกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แสดงว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั้นเกิดเกิดหรือเสด็จพระราชสมภพนะครับเมื่อคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อหกครับข้อใดกล่าวถูกต้อง นะ พุทธศักราชนับเริ่มจากที่พระพุทธเจ้าประสูติไม่จริงนะครับพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะเริ่มนับนะครับคริสต์ศักราชเริ่มนับเมื่อพระเยซูประสูติอ่ะอันนี้จริงถูกต้องครับตอบข้อขอไข่นะคริสต์ศักราชเริ่มนับจากจากพระเยซูประสูตินะครับคริสต์ศักราชนบีมูฮัมหมัดประสูติไม่ใช่นบีมูฮัมหมัดต้องอะไรฮะอพยพจากเมืองเมกะหรือมักกะเนี่ยไปเมดินาที่เป็นชายฝั่งนะครับทะเลนะที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านั่นเองนะ ตอบข้อขอไข่นะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวหลอกนะฮะนักเรียนจะเฮ้ยถูกทุกข้อต้องเป็นคำตอบที่ถูกไม่จำเป็นนะครับนะไม่จำเป็นที่จะเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับใน ถูกทุกข้อถูกทั้งอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเป็นข้อลวงดีให้นักเรียนตายใจนะครับแล้วตอบข้อนี้นะอาจจะผิดพลาดได้นะครับนักเรียนต้องอ่านโจทย์และอ่านตัวเลือกให้เข้าใจก่อนนะก่อนที่จะตอบนะครับไม่ใช่ว่าอุ้ยถูกทุกข้อกาเลยไม่ใช่นะครับถูกข้ออาจจะเป็นข้อที่ผิดก็ได้นะครับ ข้อเจ็ดครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับตรงกับคริสต์ศักราชเท่าไหร่ก็เอาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั้นลบกับห้าร้อยสี่สิบสามครับกลายเป็น อะไรฮะสองพันสิบสองครับตอบข้ออ่ะอันนี้ครูลืมคุมดำเอ้ยคุมแดงไว้ให้นะตอบข้ององูนะครับ อ่างองูขอตอบข้อนี้นะครับ งองูข้อเจ็ดงองูนะครับ ข้อแปดครับชาวตะวันตกนับเวลาตามศักราชใดอ่า คำตอบนะครับชาวตะวันตกก็คือยุโรปนะฝั่งยุโรปหรือฝั่ง ดวงอาทิตย์ตกนะเราก็ดูว่าดวงอาทิตย์ตกทางไหนทางไหนนะครับนั่นก็คือชาติตะวันตกนะครับ ก็ดูนะ ชาติตะวันตกที่เราให้ ฉายานามก็พวกยุโรปนะครับพวกฮอลันดาหรือฮอลแลนด์นะครับโปรตุเกสฝรั่งเศสอะไรพวกนี้นะครับเป็นชาวตะวันตกนะครับที่มา ขยายอาณานิคมในการล่าอาณานิคมในยุคสมัยของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ให้คำติดตามมาเป็นชาติตะวันตกมาในทางประวัติศาสตร์นะครับ ชาติตะวันตกส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรฮะศาสนาคริสต์นะครับก็เลยใช้อะไรครับศักราชที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ก็คือคริสต์ศักราชนั่นเองตอบข้อข้อไข่นะครับข้อแปด ข้อเก้าครับการนับเวลาเป็นพศและคศเกี่ยวข้องกับเรื่องใดครับ พุทธศาสนาเริ่มมาจากศาสนาอะไรฮะพุทธนะพระพุทธศาสนาศาสนาคริสต์ก็คือคศ ก็เกี่ยวกับศาสนานั่นเองครับตอบข้อคอควายนะครับ สิบครับเมื่อเราทราบพศเรามีหลักในการเทียบคศหรือคริสตศักราชอย่างไร ก็นำห้าร้อยสี่สิบสามนะครับลบกับปีพศเออ ถ้า ส่วนใหญ่แล้วทางคณิตศาสตร์ก็คือเลขมากลบกับเลขน้อยนะครับผลที่ออกมาก็จะเป็นคริสตศักราชนะครับก็คือเอาพศลบกับห้าร้อยสี่สิบสามหรือการนำห้าร้อยสี่สิบสามนั้นลบออกจากพศนั่นเองนะ ถ้าบวกก็จะมากขึ้นนะคูณนี่โอ้โหมากมากมาย มาบวกและมาลบ ใช่ครับ ห้าร้อยสิบสามทั้งมาบวกและมาลบถ้าเราคิดเป็นพศและคศนะก็คือถ้ามาบวกก็กลายเป็นอะไรฮะ พุทธศักราชใช่ไหม อ่าบวกก็คือเอาคริสต์ศักราชบวกกับห้าร้อยสี่สิบสามกลายเป็นพุทธศักราชนะ ถ้าลบก็คือเอาพศมาลบกับห้าร้อยสิบสามกลายเป็นคริสต์ศักราชหรือคศนั่นเองคำตอบข้อสิบก็คือกอไก่ครับการนำห้าร้อยสี่สิบสามนั้นมาลบกับพศนั่นเองนะ อ่ะวิธีการทำนะครับในขั้นต่อไปนะวันนี้เนี่ยนักเรียนจะทำอย่างไร นะนะบางคนเขาลอกมาเยอะเลยเนาะครูก็เห็นใจนะครับเขียนเยอะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบมาแค่นี้พอครับเพียงแค่ข้อถูก อ่าอย่างข้อสิบเนี่ย กอไก่ถูกใช่ไหมฮะนักเรียนก็ลอกโจทย์ไปเมื่อเราทราบปีพศนี่นี่ข้อสิบไปแล้วก็ ตอบกอไก่เลยการนำห้าร้อยสี่สิบสามมาลบกับปีพศเอาแค่นี้พอไม่ต้องแบบ เอาตัวเลือกอื่นมานะเอาแค่ คำตอบที่ถูก ที่สุดเพียงแค่ข้อเดียวมานะครับที่นักเรียนตอบเอาแค่นี้พอครับนะไม่ต้องเขียนคำว่าตอบอะไรหรอกเขียนข้อเสร็จแล้วก็ตอบอ่าเขียนคำตอบที่นักเรียนคิดว่ามันถูกนะฮะลงไปเลยแค่นี้พอนะ สิบข้อนะเดี๋ยวคราวหน้ามีสิบข้อแค่นั้นก็พอละเดี๋ยวครูจะขอเวลาของประวัติศาสตร์นั้นไปสอนสังคมนะครับเราจะอยู่สัง ประวัติศาสตร์ไว้แป๊บหนึ่งแล้วครูจะมาเจอหน้านักเรียนแบบ ออนไลน์ก็คือสดเลยนะ สอนแบบสดสัก ทำความเข้าใจเพื่อจะติวแบบทดสอบประวัติศาสตร์ให้นักเรียนสักครั้งหนึ่งนะในท้ายๆนะ ก่อนอื่น <coughs> อ่ะขอโทษ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจในคลิปหรืออะไรของครูไปก่อนนะครับเดี๋ยว เรื่องออนไลน์คือแบบสอนสดอะไรเงี้ยแบบเจอหน้ากันพูดคุยกันสอบถามกันได้เดี๋ยวเราท้ายๆนะครับในการทบทวนนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเนื้อหานะครับเราก็ดูเนื้อหาไปก่อนเพราะส่วนใหญ่สังคมประวัติศาสตร์นะส่วนใหญ่เนื้อหาเยอะนะครับเราก็ดูในเนื้อหาในคลิปการสอนของครูไปก่อนนะครับส่วนออนไลน์เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะในท้ายๆเพื่อจะมาติวมาทดสอบการสอบถามว่านักเรียนนะมีความเข้าใจว่านักเรียนทำได้หรือไม่นะในคราว ใกล้ๆใกล้จะสอบนะครับ อ่ะลักษณะการทำลงในสมุดให้ทำแบบนี้นะครับ อ่าง่ายลอกโจทย์นะแล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกแค่นั้นพอนะก็ขอบใจนะครับนักเรียนที่เขียนทั้งหมดเลยนะ ครูก็เห็นใจนะครับบางคนก็เขียนแค่กอไก่หรือขอไข่อย่างเดียวอันนี้ก็เกินไปนะครับก็ให้มีงานทำนิดนึงนะครับในแต่ละชั่วโมงนะครูพยายามสั่งน้อยที่สุดนะครับ นะก็ถือว่าครั้งนี้นะในการทบทวนเนี่ยถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าครูให้เขียนข้อให้เยอะอยู่นะครับ แต่น่าคิดว่าในหนึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จทันนะครับ อ่ะมาดูนะแบบทดสอบหรือการทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะครับข้อแรกก็ถามว่าความเป็นมาของโรงเรียนของเราเนี่ยครับสามารถสอบถามข้อมูลจากใครได้ก็จากใครครับเพื่อนนักเรียนครูใหญ่ครูใหญ่ก็คือผู้อำนวยการนะครับนักการภารโรงนะครับคนในชุมชนอันแรกนะถ้ารู้ประวัติความเป็นมาพอสมควรหรืออาจจะถูกต้องนะครับอาจจะมีหนังสือประวัติก็เราน่าจะสอบถามใครฮะอันนี้นักเรียนก็ตอบเลยนะครับข้อสองครับใครให้ข้อมูลของโรงเรียนได้ดีที่สุดใครครับน่ะพ่อแม่เราไหมพ่อแม่เราเอามาพร้อมกับเราอะฮะตัวเราตัวเรารู้ยังอ่ะอ่าถ้ารู้แล้วก็โอเคถ้าไม่รู้ก็คือรู้แล้วเราต้องสามารถอะไรครับเผยแพร่หรือบอกกับคนอื่นได้นะครับสิ่งเหล่านี้นะนักเรียนรู้ยังล่ะครับนะอันนี้ก็ถ้านักเรียนรู้ก็ต้องสามารถบอกคนอื่นได้และต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับที่ทุกคนยอมรับนะคุณครูแม่ค้าในโรงเรียนนะอันนี้นักเรียนตอบข้ออะไรนะครับข้อสองข้อสามครับครูใหญ่นะเป็นแหล่งข้อมูลในลักษณะใดครูใหญ่ก็คือผู้อำนวยการครับเป็นแหล่งข้อมูลในลักษณะใดคำตอบก็คือครูใหญ่เป็นใครฮะเป็นคนก็คือบุคคลนะตอบอ่ะโอ้เฉลยซะแล้วนะสี่ข้อใดเป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนอ่าอันนี้สูติบัตรสูติบัตรคือใบเกิดเกี่ยวไหมล่ะใบเกิดของนักเรียนเองอะเกี่ยวกับโรงเรียนไหมไม่เกี่ยวทะเบียนบ้านของนักเรียนเกี่ยวโรงเรียนไหม <laughs> นะครับบัตรประชาชนประจำบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนของผู้ปกครองเกี่ยวกับโรงเรียนไหมครับนะคำตอบโอ้เหมือนเฉลยให้แล้วนะครับข้อสี่นะข้อห้าแหล่งข้อมูลใดเป็นเอกสารสำคัญของโรงเรียนอ่าหนังสือทำเนียบรุ่นก็ใช่นะอ่าป้ายนะครับประกาศของโรงเรียนอันนี้ก็เห็นติดทิ้งเยอะแยะไปนะอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะทะเบียนประวัติของนักเรียนอ่าอันนี้ทะเบียนประวัติของนักเรียนเราไม่สามารถเปิดเผยได้แสดงว่ามันเป็นเอกสารที่อ่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บันทึกการท่องเที่ยวอุ้ยช้อยอันนี้บันทึกการท่องเที่ยวของครูครูท่องเที่ยวส่วนใหญ่ครับถ้าไปกับโรงเรียนก็ศึกษาดูงานนะครับไปศึกษาว่าวิธีการสอนการทำงานหรือหลักฐานข้อมูลอะไรต่างๆของโรงเรียนอื่นว่าเขามีแนวทางในการสอนเด็กที่มีการพัฒนาอย่างไรเราก็นำหลักหลักพวกนั้นนะครับมาใช้นะอันนี้นักเรียนอะไรที่สำคัญครูเหมือนแอบเฉลยไปแล้วนิดๆนะครับนะข้อห้าต่อไปข้อหกครับการต้องการดูเว็บไซต์ของชุมชนนักเรียนต้องค้นหาจากข้อใดครับโอ้ง่ายครับเว็บไซต์ค้นหาห้องสมุดจะเจอเว็บไซต์ไหมฮะนะต้องค้นหาในคอม โอเค เมื่อเฉลยไปแล้วนะครับเจ็ดการสืบค้นประวัติของชุมชนทำให้นักเรียนเกิด ความรู้สึกอย่างไรอุ้ย เรียนแล้วเบื่อหน่าย ก็ใช่ฮะเบื่อหน่ายนะเรียนอีกแล้วแต่จริงแล้วนะครับ ถ้านักเรียนอยู่ในชุมชนนักเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนตัวเอง นะว่าชุมชนหรือบรรพบุรุษของเราได้ก่อสร้างหรือได้กำหนดได้บ้านเรือนหรืออะไรนะก็เหมือนรู้ว่าพ่อแม่เราปลูกบ้านอย่างไรครับ เราจะมีอะไรฮะความภาคภูมิใจได้รู้ว่าประวัติความเป็นมาอย่างไรนั่นเองนะครับข้อนี้แอบเฉลยไปแล้วนะครับข้อเจ็ด <coughs> ข้อแปดครับถ้าข้อมูลของโรงเรียนที่ได้มาไม่ตรงกันนะครับคือนักเรียนแต่ละคนเนี่ยได้ข้อมูลมาไม่ตรงกันเราควรจะมีวิธีการอย่างไร จากใครน่าเชื่อถือถือที่สุด <laughs> อันนี้ครับ น่าจะซ้ำอยู่กันสามข้อนะครูใหญ่เนี่ยก็คือผู้อำนวยการนั่นเองนะตอบข้อกไก่อุ้ยหลุดปากอีกแล้วนะฮะ เก้าครับการซักถามเป็นขั้นตอนใดในวิธีการทางประวัติศาสตร์วิธีการทางประวัติศาสตร์เยอะแยะนะครับมีทั้งหมดหลายขั้นนะสิ มีการอะไรกำหนด สอบถามนะทั้งหมดห้าขั้นด้วยกันนะ ตรวจสอบข้อมูลอะไรเงี้ยนะจนสุดท้ายการนำเสนอนะครับ คำตอบคือการซักถามก็คือการอะไรครับ รวบรวมข้อมูลนะครับตอบกอไก่นะครับข้อนี้ นะรวบรวมข้อมูลนะการซักถามก็คือ ซักถามก็คือหาข้อมูลนั่นเองนะก็คือรวบรวมข้อมูลรวบรวมข้อมูลเสร็จเราก็ต้องมา ดูความเท็จจริงของข้อมูลก็คือการตรวจสอบนะตรวจสอบเสร็จนะ สรุปองค์ความรู้แล้วสุดท้ายก็นำเสนอนำเสนอก็คือเผยแพร่หรือนำเสนอหน้าชั้นเรียนก็ได้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำนะแต่ว่าเราไม่ได้มานะปกติแล้วครูจะให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลทั้งโรงเรียนทั้งชุมชน มานะครับมานำเสนอเป็นกลุ่มนะหน้าชั้นเรียนนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ หรือให้ทำคลิปนำเสนอดีไหมนะ ยุ่งยากนะฮะยุ่งยากกับนักเรียนเองนะซึ่งต่างคนต่างอยู่บ้านนะครับ เป็นงานกลุ่มค่อนข้างที่จะลำบาก นะ สิบข้อมูลของชุมชนที่มีความน่าเชื่อถือต้องผ่านขั้นตอนใดอ่าอันนี้ก็คือ ผ่านการตรวจสอบข้อมูลนั่นเองตอบข้อมูลเอ้าแอบเฉลยหลายข้อเลยนะครับ โอเคสิบข้อนะครับนักเรียนก็เขียนโจทย์แล้วก็ตอบมานะแล้วคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเฉลยเสร็จเดี๋ยวเราต่ออีกสิบข้อในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เราก็จะจบประวัติศาสตร์กันแล้วเราก็จะขอชั่วโมงประวัติศาสตร์ในวันศุกร์นี้เรียนสังคมเพราะสังคมเราเหลืออีกหนึ่งเล่มเต็มๆนะฮะ อีกต้องหก นะฮะ สิบกว่าหน่วยนะฮะ พระพุทธศาสนา นะเราก็ต้อง เคี่ยวกับสังคมให้มันหมด ก่อนนะครับครูอาจจะนำหน่วยที่ มีความรู้แก่นักเรียนให้ความรู้เนี่ยแก่นักเรียนมาสอนนะครับถ้าหน่วยอันไหนที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่ก็อาจจะตัดทิ้งไปบ้างบางส่วน นะครับ เอาวันนี้นะครับในวิชาประวัติศาสตร์นะสิบข้อนะถือว่าไม่ยากจนเกินไปนะครูก็แอบเฉลยไปสิบข้อนะแอบเฉลยไปประมาณเจ็ดข้อนะเหลือสามข้อก็น่าคิดเอาเองนะ ครูใหญ่นะครับทำความเข้าใจว่าครูใหญ่ก็คือผู้อำนวยการนะครับก็เตือนไว้อีกครั้งหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการเรียนออนไลน์นะทุกครั้งเป็นต้นมานะก็เราคิดภาคเรียนที่หนึ่งนั่นจะเป็นการเรียนออนไลน์เกือบจะทั้งหมดนะครับวันนี้นะในวิชาประวัติศาสตร์ก็ต้องขอจบเพียงแค่แค่เท่านี้นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอฝากในการดูแลปกป้องรักษาตนเองของนักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับในการห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ นะอันนี้ก็ น่าเป็นห่วงนะครับ เราก็ยังติดเชื้อกันเป็นหลักหมื่นเกือบ สองหมื่น ทุกวันนะฮะ ก็ไม่อยากให้หนึ่งในนั้นเป็นนักเรียนหรือผู้ปกครองนะ ทุกๆท่านนะครับ ก็เราต้องดูแลปกป้องตัวเองนะครับทั้งคุณครูทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองนะครับและผู้ที่เกี่ยวข้องครู ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณครูเองญาติพี่น้องของคุณ นักเรียนนะคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่อยากมีใครติดเลยนะครับ คนสำคัญที่สุดก็คือคนในครอบครัวนะครับ อ่า แล้วอีกอย่างนะครับเมื่อวานนักเรียนได้บอกรักคุณแม่หรือยังนะครับในวันแม่แห่งชาตินะ วันนี้เราอ่า ครั้งนี้นะครับใน ภาคเรียนนี้เราไม่ได้จัดงานในที่โรงเรียนนะส่วนใหญ่ก็จัดงานที่โรงเรียนนะครับนำคุณแม่นะมาบอกรักผ่าน นะรูปภาพที่บรรยายไม่ได้จริงๆนะครับในวันสำคัญทาง สถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือวันแม่แห่งชาติหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ พันตีหลวงนะครับ พระชนนีพันตีหลวงนะ ก็ นะครับ ก็ถือ วันแม่นะครับ มีทุกวันนะครับก็อยากให้นักเรียนนั้นบอกรักคุณแม่ทุกวันนะ จะได้บอกรักเสร็จก็แบมือนะ สักร้อยสองร้อยต่อครั้งก็ยังดีนะผมคิดว่าดีนะ เก็บไว้นะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจทำนะบางคนเขียนมาเยอะเลยนะครับก็ขอขอบใจด้วยนะครับ ก็ สำหรับคนที่ไม่เขียนอะไรเลยนะก็ลองเขียนดูนะ โอเคสำหรับวันนี้นะโอเคหลายครั้งแล้วนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ